คุมกำเนิดกันเองเลยพวกนี้คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วเขาใส่ถุงยางอนามัยคิดว่านะ เพราะดูแล้ว <laughs> เวลาเราลอกท่อรู้สึกจะมีถุงยางอนามัยเพียบเลย <laughs> พ่อแม่ส่งให้มาเรียนน่าจะอยู่แยกกันไม่ใช่ว่ามันยังไม่ไม่ถึงเวลาที่จะมีครอบครัวนะน่าจะให้เรียนจบก่อน ถึงจะมีดีกว่าเพราะงี้มันจะไม่ดี เหมือนกับพ่อแม่ส่งให้มาเรียนอ่ะไม่เรียน แต่เนี้ยมัวแต่มา <laughs> ไงมาอยู่ด้วยกันไม่ค่อยตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยก็เรียนไม่จบสักทีแบบเนี้ยลักษณะนี้ค่ะ
ครับเป็นสิ่งที่ยืนยันในสิ่งที่คุณวีระศักดิ์เจอมาเมื่อสักครู่เจ้าของหอในกรุงเทพก็บอกว่าลอกท่อมาก็เจอถุงยางอนามัยเหมือนกันนะ
ครับผม
ครับครับคุณศักดาครับเป็นเจ้าของหอนี่มี มีมีรู้สึกว่ามีประเด็นที่เป็นข้อกฎหมายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับหอพักยังไม่เข้าอกเข้าใจอีกเยอะเนี่ยนะครับ
เยอะ ผู้เช่านี่บางคนก็ยังไม่เข้าใจ
มีมีอะไรบ้างครับ ครับครับที่เคยเจออย่างเช่นฮะ
ผู้เช่านี่นะฮะอย่างหอพักหญิงเนี่ย
ครับ
อย่างถ้าผู้ชายไปเปลี่ยนหลอดไฟบางคนก็โวยวาย
อือฮึ
แค่เห็นผู้ชายเดินลงมาโวยวายแล้วมาปล่อยขึ้นมาได้ไงผู้ชาย
ครับ ครับคุณวีระศักดิ์จริงๆไปได้ไหมผู้ชายเข้าไปหอพักหญิงนี่เป็นกฎเหล็กเลยอย่างนั้นหรือเปล่า
คือเขาบอกเงี้ยห้ามชายเข้าไปอยู่ร่วมกับหญิง
ครับ
นะครับและมาตรา ยี่สิบแปด ของกฎหมายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผู้จัดการหอพักเนี่ยจะต้องไม่ให้คือต้องดูแลว่าผู้ที่ทำงานในหอพักหญิงเนี่ยให้เป็นหญิงเท่านั้น
ฮะ ครับ
คำว่าทำงานในเนี่ยแปลว่าอยู่ตลอดเวลาอยู่จนกระทั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่จนรู้สายสนกลในเนี่ยอันนั้นต้องเป็นหญิง
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่หมายถึงว่าช่างซ่อมแอร์ช่างไปเติมน้ำยาแอร์เนี่ยเขาเป็นผู้ชายเข้าไปได้ครับเพียงแต่ว่าผู้จัดการก็คอยดูแลหน่อยไปสอดส่องมีเจ้าหน้าที่หญิงคอยเดินตามดูแลตรวจเช็คไม่เขาไปทำอะไรรุ่มร่ามแล้วเสร็จแล้วเขาก็ออกไปอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหา
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึอือฮึ
กฎหมายอย่างนี้ครับท่านครับว่าปรากฏว่าตลอดเกือบ
ครับ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
มีนักกฎหมายมาจับกฎหมายเนี่ยน้อยมาก
อือฮึ
จนกระทั่งพอเอ่ยพรบหอพักบอกว่าเคยได้ยินแต่ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ
เคยได้ยิน <laughs> ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการส่วนมากก็จะบอกว่า
อือฮึ
ไม่เคยเห็นไม่เคยอ่าน
ครับ
แล้วก็ดังนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมซึ่งกำลังพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ
ครับ
คงจะผลิตเอกสารผลิตคู่มือ
อือฮึ
และทำการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงน้องปิยพงศ์พูดถูกที่สุดเลย
ครับ
ถ้าเริ่มต้นด้วยความไม่เข้าใจกันเสียแล้วเนี่ย
อือฮึ
แก้ความเข้าใจกันยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังนะฮะว่าเราจะใช้เวทีอีกหลายเวทีในการค่อยๆปรับความเข้าใจกันและในเบื้องต้นนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้เอาคุกเอาตารางไปไปไปขู่ใคร
ครับ อือฮึ ครับ
จริงอยู่ในพรบหอพักเนี่ย
ครับ
มันมีโทษถึงจำคุกเชียวนะครับใครขืนทำ
โทษทำทำทำตรงไหนครับถึงจะถูกจำคุกโทษ
ทำหอพักเถื่อนคือไอ้ตรงนี้
ก็คือไม่ขอไม่ขอ
ไม่ขออนุญาตดำเนินการโดยไม่ขออนุญาตแต่ก็ยังไม่เคยมีการดำเนินเรื่องนี้กับใครเลยนะครับแล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินการด้วยเพียงแต่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย
ครับ อืม อืม
อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นของรายการนะครับ
ครับ
ว่าเรื่องนี้เราเข้ามาทำเพราะมุ่งที่จะคุ้มครองสวัสดิภาพของผู้พัก
อืม ครับ
โดยการควบคุมกำหนด
อืม
กิจกรรมของตัวผู้จัดการกับเจ้าของอาคาร
ครับแค่นั้นมุ่งแค่นั้นครับ
เท่านั้นเอง นั่นเองนะครับ
แต่มันก็จะมีผลต่อเนื่องมาในแง่ที่การแก้ปัญหาต่างๆถือว่าเป็นผลพลอยได้ของกฎหมายนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับพอได้แยกชั้นชายหญิงออกไปแล้วเนี่ย
อืม
ความใกล้ชิดมันห่างออกไปบ้างเนี่ยโอกาสเกิดปัญหาก็จะเพลาลง
ครับ
มันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทั้งหมดหรอกครับการทำกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยมันไม่แก้ทุกปัญหาในสังคม
อืม ครับ
กระบวนการทางสังคมจะต้องมีการคุ้มครองทางสังคมอีกมากมายเหลือเกินเพียงแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ถูกปล่อยร้างขึ้นสนิมมาสี่สิบปี
ครับ ครับ
ถึงเวลาที่ต้องปัดฝุ่นเอามาใช้กันให้เรียบร้อยครับ
อืมต้องมีขั้นตอนยังไงครับกว่าจะมานำนำมาใช้หมายความว่ามันมีอยู่แล้ว
กฎหมายมีอยู่แล้วกฎกระทรวงมีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรยกเว้นนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าต้องช่วยทำให้ไอ้เส้นที่มันตึงอยู่เดิมเนี่ยมันหย่อนลงมานิดนึงเพราะไม่งั้นมันปฏิบัติกันไม่ได้
ก็คงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ครับ ครับ ก็คือแก้กฎกระทรวง
แก้กฎกระทรวง
ครับซึ่งใช้เวลามากไหมครับ
การแก้กฎกระทรวงนะครับขั้นตอนของมันก็คือว่า เสนอท่านรัฐมนตรีลงนามไปยังครม.
ครับ
ครม.ก็จะส่งไปยังสำนักงานกฤษฎีกา
ครับ
สำนักงานกฤษฎีกาแก้เสร็จแล้วกลับเข้าครม.เห็นชอบกลับมาก็เซ็นได้เลย
ครับ ครับใช้ได้เลยนะครับคุณศักดาฟังตั้งแต่ต้นรายการจนถึงขณะนี้ยังเป็นห่วงเป็นใยว่าจะมีผลกระทบอะไรมาถึงเจ้าของหอพักอย่างคุณศักดาบ้างไหม
คือถ้าจะกระทบเนี่ย คือ มีความผิดมาตกอยู่ผู้จัดการเจ้าของถูกไหมฮะ
ครับ อืมอืม
ทีนี้เนี่ยผู้อยู่เนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือเราได้ดีแค่ไหน
อืมอืม
ตัวนี้
ครับ เป็นวิจารณญาณของของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับว่า
ผู้อยู่
กับความผิดแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผู้อยู่ผู้ที่เข้ามาเช่าเนี่ยไม่ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าของหรือทำนองนั้นเป็นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ่า
มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่านิติสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้อยู่นักเรียนนักศึกษากับเจ้าของหอพักนั้นนะ
ครับ
คือไปเช่า
ครับ
ไม่ใช่เจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าของห้อง
ครับ อืม
ตัวเจ้าของอาคารต่างหากเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือมากๆเข้าท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาเช่า
ครับ อืม ครับ
เชิญเขาออกได้ อันนี้คืออำนาจแท้จริง
มีผลกระทบมีผลกระทบกับรายได้มีผลกระทบต่อลูกค้าที่จะบอกต่อๆไปบอกว่าเจ้าของหอพักนี้เรื่องมากไม่ค่อยจะโอนอ่อนผ่อนตามอย่างนั้น กลัวอย่างนั้นไหมครับ
ผมว่านั้นไม่น่ากลัวคือต้องต้องค่อยๆดูฮะ
ไม่น่ากลัว ครับ
เราต้องดูว่ามันมายังไงต้องค่อยเป็นค่อยไปถูกไหม
ใช่
ครับ
ในทันทีนี่จะไอ้นั่นเลยมัน หักแน่นอนเลย
คือใช้ความใช้กฎหมายด้วยความเข้าอกเข้าใจสังคม
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอย่างกรณีของคุณศักดาว่ามาเนี่ยถ้าเกิดแบบเอ๊ะรายนี้แกดื่มเหล้าเป็นประจำและแกอาละวาดตลอดเลยขอความร่วม
อือฮึ ครับ อือฮึ
ลองเชิญไปเลย
มือยังไงก็
คุณสันดาทำยังไงฮะเจอยังไงคุณสันดา
เชิญออกนะครับ
ก็
เคยต้องเคยเจอแล้วใช่ไหม
เจอบางทีนี่ทานเหล้านี่เมาทั้งคืนโวยวายข้างเคียงนอนไม่ได้
ครับครับเมาสุราอาละวาดแล้วก็ ครับ ครับ
ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มา
อือฮึครับ
บางทีก็เจ้าหน้าที่ทางเราก็เชิญออกไปเลย
อือฮึ
ออกทั้งตีหนึ่งตีสองเลย
ครับขู่อาฆาตไหมมาไล่ออกไปอย่างนี้เดี๋ยวเจอดีมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่กล้าถือกับคุณศักดา
น้อย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือน้อยน้อยน้อยคือก็บอกแล้วไงว่า
ครับ ครับ
เข้ามาเรียน
อืม
ถ้าลึกๆมองไปเนี่ยคิดว่าเขาในพวกนี้คงจะเสเพ
ครับ
คือเด็กรามเนี่ยพูดถึงเขาเดินลงมาจากหอบางทีขาสั้นตัวเสื้อยืดโปโลโปโสเขาเดินของเขา
ครับครับ ครับ
ซื้อเสร็จขึ้นหอคือเขาไม่ค่อยพิถีพิถัน
ครับ
พอมองไปปุ๊บเอ๊ะจะมอซอเด็กพวกนี้
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
จะผิดกับที่อื่น
ครับ
แต่ถามว่าเขานั่นน่ะกลัวกฎหมายไหมเขากลัว
กลัวเหมือนกัน
กลัวถ้าเกิดก็มีคดีขึ้นมานี่เขาจบมาตายเลยทำอะไรไม่ได้เลยเขาก็กลัว
อืม ครับอืม
แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาที่เราห่วงใยนะครับไม่เป็นไรแต่งตัวโกโลโกโสยังไงไม่เป็นไรเพราะ
ครับอืม ก็มันก็
ใช่
เขาก็ไม่ได้มีเงินมี
ไม่ไม่เหนือ
ทีนี้ในสังคม
ทอง
กฎหมายครับ
ที่มองไงส่วนใหญ่ไงสังคม
ครับ
ครับ
ที่มองไป
ครับ
อืมอืม
จะมองว่ามาอะไรอันนี้อันนี้อันนี้จะไม่ค่อยเรียบร้อยเลย
ครับ
ความสัมพันธ์กันระหว่างเจ้าของหอพักกับผู้ที่มาพักที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมันเป็นยังไงครับนอกเหนือจากว่าถ้ามีอะไรที่เหลือบ่ากว่าแรงก็ต้องว่ากันแรงๆให้ออกไปเนี่ยนะครับความเอื้ออาทรกันอันนี้เป็นยังไงครับติดค้างค่าเช่านี่จะสักกี่เดือนครับ
โอ้โหเรื่อง เรื่องเรื่องเอื้ออาทรนี่นะผมเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไม่เคยปรับใครได้แม้แต่บาทเดียว
ฮะ อืม ครับ
กว่าจะเก็บค่าเช่ากันได้นี่บางทียืดกว่าเลย
อืม
คือเราต้องเห็นเราก็เห็นใจนะบางครั้งเขารอธนาณัติเนี่ย
ครับ
อย่างที่บ้านมีปัญหาปุ๊บธนาณัติมันปิดเลย
ครับ
อย่างบางครั้งเขากินมาม่าเนี่ย
อืม
สามห่อเนี่ยกินสามคนก็ตั้งไว้ก่อนให้มันอืดก่อนอืดแล้วถึงจะจุด
อย่างนั้นเลยนะครับครับ
มันเป็นอย่างนี้
นักศึกษาที่ฐานะยากจน
ยากจนก็มีบางคนพ่อแม่นะ
อืม ครับ
ลูกจบมาเนี่ยดีใจใช่ไหมมาจากต่างจังหวัด
ครับ
เช่ากระบะมาอย่างนี้นะ
ครับ
ท้ายรถยังมีครกตำกันมาซึ้งนึ่งข้าวเหนียวกัน
อืม
เราก็ไม่เคยไปนั่นครับ
ครับ
บางแห่งมี
ครับ
เกินกี่คนเก็บละค่าหัว
อืมอืมก็เป็นเป็นเฉพาะเจ้าเจ้าของแต่ละที่นะครับแต่ละที่
เราทำอย่างนี้ นะ ที่แต่ทางผมไม่เป็นคือเราสิบกว่าแห่งเราไม่เคยไปโหดร้ายใคร
ครับ
คนบางทีข้างค่าเช่านี่พูดเลยสอบถามได้เลย
อืม อืม
สองสามเดือนนี่นะไม่มีจริงๆเลยเราก็เขาออกก็ออก
อืมหมายความว่าไม่ต้องจ่ายอย่างนั้นเลยอืม
แล้ว มาถ่ายของบางทีมีสามพันสี่พันแล้วก็ถ่ายเราคิด
ครับคุณวีระศักดิ์ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาของหอพักแล้วก็นักศึกษาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพ
แล้ว
สภาพที่ดูว่า ห้องเล็กๆแคบๆมีทางหนีไฟหรือเปล่าถ้าเกิดอัคคีภัยขึ้น จะไปดูแลเขายังไงครับในส่วนนี้
ครับอันนี้อยู่ละอยู่ในอยู่ในแบบฟอร์มการตรวจเลยนะครับมันมีมาตรฐานการตรวจอยู่
ครับ อือฮึ
เราก็จะไปดูเรื่องหนึ่งความถ่ายเทของอากาศ
ครับ
ขนาดของห้อง
อือฮึ
ความปลอดภัยในเรื่องแสงสว่าง
ครับ
บางพื้นที่มืดตื้อเลยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
นักศึกษาเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุเหตุร้ายขึ้นโดยที่ไม่มีใครเห็น
ครับ
เรื่องของการบล็อกบันไดหนีไฟการจัดทางป้องกันอัคคีภัยมีแล้วหรือยังของแบบนี้ครับที่เป็นสิ่งที่ร่วมดูด้วยเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
การที่มีเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่นร่วมดูกับเราด้วยนั้นเนี่ยก็ยิ่งเป็นประโยชน์เพราะเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องแบบนี้เขาก็ดูแลตามพรบควบคุมอาคารเขาจะได้ให้คำแนะนำพร้อมๆกันกับเราไปด้วยเลยครับ
ครับ อืม ครับถ้าแย่ถ้า เสี่ยงต่อภัยอันตรายต่างๆทางด้านกายภาพเนี่ยนะครับทำยังไงครับ
ครับ วิธีการก็คือผู้ไปตรวจเนี่ยนะฮะพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจปั๊บเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มถือติดมือไปเขาก็เขียนความเห็นเขาไว้เลยว่าที่ไปตรวจพบของแบบนี้น่าจะปรับปรุงเขาก็แนะนำกับตัวผู้เจ้าของหอพักนั้นทันที
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไขไป
ครับ
แต่อย่างน้อยเขาก็จะส่งรายงานเนี่ยกลับไปที่ตัว
ครับ
นายทะเบียน
ครับ
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ก็อาจจะทิ้งกำหนดเอาไว้ว่าสิบห้าวันเดี๋ยวจะมาดูใหม่นะถ้าอย่างนั้นว่ามันจะดีขึ้นไหม
อืม ครับ
ถ้ายังไม่ดีรายงานอีกทีหนึ่งเนี่ยทีนี้เดี๋ยวผู้ว่าในนายทะเบียนส่งหนังสือมาละบอกให้ทำซะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมาย
อืม
ทีนี้ก็เขาก็จะไปทำกันละ
ครับถ้าทำถ้าปรับปรุงนั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายหมายถึงเงินนะครับทีนี้ถ้าบอกว่าให้เช่าเดือนละแปดร้อยเนี่ยถ้าเกิดปรับปรับตรงนี้เนี่ยนะครับหนึ่งละช่วงที่ปรับปรุงอาจจะ คนจะต้องอยู่ไม่ได้ผู้ที่อยู่นะฮะแล้วก็อาจจะต้องค่าเช่าเนี่ยมันคงคงราคานี้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบไปถึงตัวตัวผู้อยู่อาศัยที่เป็นนักศึกษาที่อย่างที่คุณศักดาว่าที่เงินน้อยบ้านยากจนเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเตรียมแก้ปัญหารองรับอย่างนี้ยังไงครับ
คือความอรุ่มอร่วยมันคงต้องมีเองอยู่แล้วนะครับในเรื่องการดูแลของแบบนี้เพราะเป็นกฎหมายที่มันร้างราไม่เคยมีประเพณีการปฏิบัติเคร่งครัดกันมาสี่สิบปี
อืม ครับ อืม
อยู่ดีๆเอาเส้นไม้บรรทัดวางตรงเลยนะเป็นไปไม่ได้มันหักเปาะแน่นอนนะครับแต่ว่าของพวกนี้ต้องอย่าลืมนะครับสวัสดิภาพ
อืม ครับ ครับ อืม
กับเรื่องราคาเนี่ย
อืม
บางครั้งมันต้องหาจุดที่มันพอดีพอดี
ครับ
คือจะเอาแต่ว่าดังนั้นไม่งั้นผู้ผู้ประกอบการก็จะขู่อย่างเดียวเลยว่า
ครับ
ให้ผมแก้ตรงนี้ให้ผมเปิดบันไดหนีไฟผมจะต้องขึ้นราคาละ
ผมต้องขึ้น อืม
อย่างเนี้ยผมก็ต้องกลับมาพูดแล้วว่าการตรวจเนี่ยดูสามอย่าง
ครับ ครับ
ปลอดภัย
อืม
สะอาดเป็นธรรมเป็นธรรมหรือไม่
อืม
สิทธิ์ในการขึ้นค่าเช่าเนี่ยเป็นธรรมหรือไม่อันนี้พรบนี้เขาก็ดูให้ด้วยครับ
ครับ อืมครับปิยพงศ์ครับฟังดูแล้วคิดว่าที่ที่มหาลัยกรุงเทพเนี่ยนะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องหอพักหมายถึงนักศึกษาที่ไปพักหอพักมีปัญหาเรื่องสภาพที่ทรุดโทรมสภาพที่เสี่ยงต่อภัยอันตรายต่างๆไหม
ก็จะขอพูดเป็นสองประเด็นนะฮะก็จะมีสองวิทยาเขตคือกล้วยน้ำไทยกับรังสิต
ครับ ครับ
ถ้าที่กล้วยน้ำไทยเนี่ยหอพักส่วนใหญ่จะเป็นหอที่มีคนทำงานแล้วอยู่
ครับ
ก็เลยทำให้หอเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสภาพที่ดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่รังสิตเนี่ยฮะส่วนมากจะเป็นนักศึกษาอยู่
ครับ
บางหอนี่ไม่ได้มาตรฐานฮะ
อือฮึ
มีอยู่เรื่องไม่รู้ว่าจะตรวจสอบถึงหรือเปล่าก็คือเรื่องลิฟต์ครับ
อ่าฮะเรื่องลิฟต์ครับ
ฮะลิฟต์ที่คือน่ากลัวมากคือมันอยู่ข้างในฮะเราก็ไม่รู้
ครับ
บางหอนี่ลิฟต์มีสลิงแค่สองสลิงเอง
อืม
ครับผมจริงๆผมไม่แน่ใจอาจจะมีสี่ห้าสลิงหรือเปล่าแต่ก็คือทำให้บางครั้งรับน้ำหนักเด็กเนี่ย รับได้ไม่ดีแล้วเด็กก็ไม่รู้คิดว่าลิฟต์เนี่ยรับได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้
ครับ
อาจจะมีปัญหาตรงนั้นนะฮะ
ครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ชุดนี้เข้าไปตรวจสอบได้เลยแล้วก็ทำบันทึกในทะเบียน
ทีนี้ เนี่ยครับถ้าขืนปล่อยแต่พนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมประชาสงเคราะห์เข้าไปเนี่ยนะเขาดูสลิงลิฟต์ไม่เป็นแน่นอนเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์
ครับ อืม ครับ
การที่เขาเข้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองท้องถิ่น
อืม
ซึ่งเขาเป็นนายทะเบียนของพรบอาคารอยู่เนี่ย
อืม
พอได้รับคำแจ้งหรือมีคำแนะนำอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะดูได้เลยแต่ละที่
ครับ อืม ครับ ซึ่งต้องแจ้งถึงจะรู้ ใช่ไหมครับซึ่งผู้
โดยโดยทั่วไปก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะคือหมายถึงว่าผู้อยู่เนี่ย
ฮะฮะ อืม
ถ้าไปถึงแล้วได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กันบ้าง
ครับ
อย่างที่ผมเรียนคุณก่อเกียรตินะฮะว่าไม่ได้ไปบุกเข้าไปเพื่อไปลากกันออกมาถาม
ฮะฮะ อ่าฮะครับ ไปสอดส่อง
แต่ ไปสอดส่องไปนั่งรออ่ามีคนเดินเข้าออกน้องอยู่ที่นี่เนี่ยที่นี่เห็นว่ามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่สะดวกพูดตรงนี้เดี๋ยวไปบอกกันทีหลังก็ได้หรือจะเอาไว้อนินามบัตรวันหลังแจ้งมาเราจะได้มาตรวจดูได้เพื่อช่วยควบควบคุม สภาพแวดล้อมตรงนั้นให้เหมาะสมในการที่เขาจะมีสวัสดิภาพในการอยู่ในอาคารหลังนั้นได้อย่างเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับคุณวีระศักดิ์พูดว่าตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นรายการก็คือว่าจะใช้วิธีการอารุ่มอร่วยใช้ความเข้าอกเข้าใจกันแต่มีกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้ว่าถ้าฝ่าฝืนก็คือถ้าเป็นหอพักเถื่อนต้องติดคุกเนี่ย คิดว่าคิดว่าจะจะจำเป็นต้องเอามาใช้ไหมครับ
เฉพาะกรณีที่ดื้อดึงกันจริงๆนะครับผมคิดว่าในที่สุดแล้วเป็นอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่และนายทะเบียนในการที่ดำเนินการคงไม่ใช่อำนาจของผมหรอกนะครับเราเป็นเพียงผู้กำหนดนโยบายและชี้ออกไปโดยความเห็นชอบของท่านรัฐมนตรีว่าการ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่เวลาออกไปลงไปถึงพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะดูเองนะฮะเราใช้กฎหมายเนี่ยใช้กับคนเพื่อสังคม
อืม อืม
ถ้าใช้โดยดูแต่ตัวบทอย่างเดียวเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหา
ครับ
ก็ไม่น่าจะถูกต้องตามวัตถุประสงค์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องเรื่องแบบนี้นะฮะเปลี่ยนกฎหมายจากอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ซะให้ได้
อืม อืม
นะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับสรุปก็คือว่าการบังคับใช้ที่ว่านี้จะเห็นเป็นรูปธรรมอีกอีกสักเมื่อไหร่ครับพอจะกำหนดเวลาได้ไหมครับว่าจะเริ่มแล้วจะทำอะไรต่อไป
จริงๆก็อยากจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
แต่ว่าการรับฟังความคิดเห็นอย่างเช่นวันที่สามสิบเนี่ยเกิดขึ้นก่อน
อืม ก็ครับ
เสร็จแล้วก็จะใช้เวลาหลังจากนั้นเนี่ยฮะในการกลับมาเตรียมกฎกระทรวงเสนอ
สรุปความคิดเห็นนั่นอีกทีหนึ่ง
ครับนำทำกฎกระทรวงเสนอเพื่อจะเข้าคอรอมอไปเข้ากฤษฎีกา
ครับ ครับ กลับมาขอ
กลับเข้ามาของแบบนี้ถ้าถ้าตามประสบการณ์ที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณไม่น้อยกว่าสองเดือน
ครับ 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 ครับ
จึงจะได้ระเบียบตัวนี้คือตัวกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมา
ครับ
พอได้ปั๊บเนี่ยก็จะได้แต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่
ครับ
พอแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็เอามาอบรมแจกคู่มือการตรวจสร้างมาตรฐานการตรวจและแผนการตรวจให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เริ่มตรวจจากจุดนั้นไป
อืมก็คงประมาณสองสามเดือนหลังจากนี้
ช่วงสองสามเดือนหลังจากหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับอีก สองสาม เดือนนะครับคงจะต้องมาดูกันอีกทีแล้วครับว่ามาตรการกฎหมายที่มาดูแลหอพักให้เข้ารูปเข้ารอยจัดระเบียบให้ดีขึ้นนั้นจะมีผลสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านครับคุณวีระศักดิ์คุณศักดาแล้วก็คุณปิยพงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เห็นด้วยมันก็เป็นการดีอะค่ะ แต่ว่า มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย